สวัสดีครับ cactus ริมรั้วครับ นี่ครับ เรนโบว์ครับ ที่ปลูกของลุงมันได้แสงแค่แค่ฝั่งเดียวมันก็เลยเอียง ธรรมดาจะเอียงหาแสงอย่างนี้แล้วเราก็หมุน ให้เขาเอียงกลับ แต่นี่สงสัยจะไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าล้มมาบ่อยล้มอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามารื้อกันแล้วก็ เปลี่ยนใส่กระถางใหญ่กันครับ ดูซิว่าเดี๋ยวใส่กระถางใหญ่ ดูซิว่าเขาจะ ยาวไปถึงขนาดไหน ต้นนี้ลุงเลี้ยงมา สามสี่ ปีแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวลุงจะมาลองรื้อดูก่อนครับ นี่พวกต้นเล็กๆนี่ ลุงใช้วิธีปาดยอดแล้วก็ให้เขาแตกมาแล้วก็แยกหน่อออกมาครับ ดูซิต้นใหญ่ทำไมเอียงขนาดนี้ เดี๋ยวลุงใส่กระถางที่มันหนักๆหน่อย อืมใช้ได้ ต้นนี้ด้วย แล้วก็สำรวจรากว่า มีเพี้ยมี แมลงมีเชื้อโรคไหม เพี้ยไม่มีโอเค เดี๋ยวเราก็ล้างแล้วก็ตัดแต่งรากนิดหน่อย โอ้ยอันนี้รากรากไม่ค่อยมี มีลุงชำหน่อได้หกเจ็ดเดือนแล้วครับ เดี๋ยวลุง ไปล้างรากก่อนนะครับ นี่ครับ ลุงล้างมาแล้ว อันนี้ น่าจะเป็นไม้เมล็ดนะ ลุงเอามานานแล้วจำไม่ได้แล้วครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกไม้ชำไม้ชำหน่อก็จะเป็นประมาณนี้ตูดจะไม่แหลม ไม้ชำหน่อลุงไม่ค่อยไปยุ่งกับเขาหรอกเพราะว่า เขาจะตายง่าย เราก็เล็มๆรากไปหน่อยแล้วกัน แต่ส่วนอันนี้เราก็ตัดกระตุ้น ให้มีรากใหม่เกิด เดี๋ยว พอได้อย่างนี้แล้วลุงก็จะทิ้งไว้แห้งสักอาทิตย์หนึ่ง ให้แห้งสนิทเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงปลูกกันครับ ชุดนี้คือ เรนโบว์ที่ลุงชำหน่อเอาไว้เมื่อสองสามวันก่อน ให้ได้รับแดดตอนช่วงเช้าอ่อนๆ สามสี่วันลุงจะมารดน้ำสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวอีก สักอาทิตย์หนึ่งครับ เราไปลงปลูกต้นใหญ่กันครับ ครับ หลังจากที่เรา ตัดรากแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันแล้วครับ แห้งดีแล้วครับ นี่เราก็จะมาลงปลูกกัน ใส่กระถางสูงๆหน่อย จะได้ไม่ล้ม ชอบเอ็นล้ม สามต้นนี้เดี๋ยวเราใส่รวมกระถางเดียวเลยครับ ประหยัดที่ ก่อนอื่นแล้วก็เอา มะพร้าวสับรองก้นก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราขยับก่อน แล้วก็มะพร้าวสับรองเสร็จแล้วก็ เอาดินแคคตัสเรา ใส่ลงไปให้เหลือสัก สองนิ้วครับ อย่าเพิ่งใส่ใส่เต็มนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็โรยสตาร์เกิลจีก่อนเลยครับ อย่าเอามือไปสัมผัสโดยตรงนะครับ ยังไงก็เป็น สารเคมีฆ่าแมลง แล้วก็ตามด้วย ออสโมโคส นี่ออสโมโคสสักสิบเม็ดก็ได้ครับ เพราะกระถางกระถางใหญ่หน่อยครับ เสร็จแล้วเราก็วัดขนาดก่อนเลยจะเอาลงลงลึกขนาดไหน เอาลงลึกได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดต่ำไปเราก็ดึงขึ้นได้ แต่ถ้าเราเอาไว้สูง พอสูงไปเดี๋ยวเรากดลงลำบากแล้วครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เติมดินให้เต็มเลยครับ ต้นนี้จะเอียงหน่อย เดี๋ยวเราใช้วิธีการหมุนหาแดดเอา ถ้าเอียงมาข้างนี้เราก็ ให้แดดมาข้างนี้ เดี๋ยวเขาวิ่งหาแดดเองครับ อย่างนี้เราก็ ลดน้ำไปหน่อยนึง ลดได้เลยครับ เพราะว่า เรา ให้รากแห้งแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็เอาหินมาโรยหน้าครับ พอเราลดน้ำแล้วเราก็ ดินก็จะยุบไปหน่อยนึงแล้วก็โรยหินได้เลยครับ พอเราโรยหินแล้วเราก็ลดน้ำได้เลยครับ ให้หินลงไป แน่นๆ เดี๋ยวเวลายกไปจะได้ไม่กระเด็นหลุด เรียบร้อยครับ ต้นนี้เอียงไม่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราหันด้านนี้เข้าหาแดด แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอียงกลับ แต่ว่าช่วงอาทิตย์นี้ก็ยังไม่ให้โดนแดดครับ ให้ ไม่ให้โดนแดดโดยตรง แต่ว่าให้โดนแสงลำไรลำไรได้ครับ เดี๋ยวอีกเจ็ดวันค่อยมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มีเอียงอยู่ครับ หมุนด้านเอียงหนีแดด ผ่านมาเจ็ดวันครับ ใช้ได้แล้วครับ เริ่มเริ่มเริ่มตรงแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาไปวางกัน นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เนื่องจากของลุง ได้รับแสง ฝั่งเดียวตอนบ่าย เพราะฉะนั้นเรา ต้องขยันหมุนครับ ถ้าเกิดเอียงแล้วก็หมุน หมุนเข้าหาแสงครับ อย่างนี้ถ้าเกิดเอียงมาข้างนี้แล้วก็เอาด้านนี้เข้าหาแสง เดี๋ยวเขาก็ตรง แล้วถ้าเขาเอียงอีกแล้วก็หมุนอีกด้านหนึ่ง โอเคครับ ขอบขอบคุณครับ สำหรับการรับชม กดติดตามลุงเท่งไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ หน่อเล็กๆนี่พวกชำหน่อครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ